ครับ เพิ่งได้ยินครับ
แต่ว่าใจนี่ก็ว่าจะว่า
ครับ
โอ้ยถ้าอย่างนี้พอกับไปเคาะเลยแล้วมันคืออื่นก็บ่ได้จักบาท อันนี้นาคน้อยหรือ
ของลูกค่ะปู่
ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานจะเลิกก้าวหน้าลูก อ้าวดูถึงมือแห้ง มาทางนี้บ่เหมือนเดียวบ่ทางนั้น
เบิดแล้ว จ้ะ
มาทางนี้ คือผ่านมาทางกล่องก้อย กล่องก้อยกล่องก้อกล่องก้อยก็ไปแล้วก็กอกล่องก้อย ทั่วอยากกินก้อยบ่มีผู้ช่วย นานๆนวลนะพูดอะไรอยู่ นานๆนวลนะ จะกินแต่ซอยซอยจุบ่มีผักก้อยให้กินทำให้กินทำโอ้ย
ครับปู่
ก้อย
ครับ
ก้อยซอยจุอันนี้ก็ก้อยแล้วกองก้อกองก้อย อันนี้ผ่านมาทางนางก้องก่อ พอมาเขียมิตรยาเผ่าผ่านเนาะ
เดี๋ยว
แล้วก็นายเสียงนิพันธ์นาย
เปลี่ยนอีก
เสียงแดง นางวรรณาวรพจน์ พัชรีวิรารัตน์ร่วมสร้างมหาเจดีย์เอาให้มือโชคมือราบมือโชคมือหวานของกอและของกอของก้อยโอ้คือว่าอยู่ แต่เพิ่งมาลืมของกอของกอของก้อย อยากกินก้อยบ่มีผู้ช่วย บ่แค่อึดบ่ช่วย มันคือขาดช่วย
ค่ะกินได้เยอะ
มันคืออย่างเดียวมันจุอย่างเดียว อันนี้นางราชนี ร่วมบุญสะสมสร้างบุญมานางสุภรัตน์มือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะลูกหรือมือแห้ง
ลูกกับเองกับปู
ท่านบ่มือได้แข้งให้แข้ง11ไม่งั้นบักแค่เอกบ่
จ้ากับลูกกับปู
โอ้ไปไม่น้อง ใช้จืบเลย จึ๊กปูตาช้ายา997บักแค่เอก
ครับปู่
ขอกราบคารวะและขอสะสมสร้างบุญ อีนั่ง กองก่อนกับบักแค่เอก ขณะนี้ปู่ตาว่า เบิ้ลวันนี้เบิ้ล วันนี้เป่า เพราะว่าเป็นวันที่11เขาเรียกว่าเป่า แต่ถ้าจะไปเล่นการพนันบักแค่เอกขอเตือนไว้ก่อน
เดี๋ยวคลิปสุดท้ายเอง
การพนัน อาจจะทำให้คุณเสียสมาธิได้ เพราะว่าเจ้ามือเขย่าค่อยเหลือเกิน กูกระลงทีอย่างเดียวแล้ว บักแค่เอกกูลงตามแต่ว่ายืมยักขึ้นไปเมื่อยืม
ครับปู่
ยักขึ้นไปหาหกยืมแล้วว่าตำรวจยืม อย่าไปยืมเรื่องการพนันเด็ดขาดยืม
เปลี่ยนไหนอาจารย์
ครับ
แต่ว่าเจ้ามือของหัว หัวยืม
เดี๋ยวมือเปิดออกมันออกกันไหนปู่
ก็จะเรียกเป่ามาก บ่เฮ็ดให้เขาคักเขาโตใจเรื่อง
ยิ้มยัดขึ้นไปแล้วมันจะมือเปิดมันออกตัวใดปู่
ลืม
ครับ
หูจักว่าอะไรมันคือกินคนได้หูจักว่าลืม เป่าลืม
เป่าแล้วปู
อะไรมันคือกินคนได้คือเป่าลืม เจ้ามือพยายามลืม
ครับปู
อันนี้ว่าเรื่องเจ้ามือให้รู้เด้อ
โอ้อันไหนมันสิกินคนได้
อันนี้มันคือกินคนได้เจ้ามือพยายามเพื่อเริ่ม ต่ำกูกับว่าให้มันออกง่าย สูงกูกับว่าให้มันออกง่าย
7,000
ลูกท่านเรื่องกูตากูท่าน
เดี๋ยวให้ แม่นางน้อยกินก็ได้บ่เป็นหยัง
กูจักว่าตัวไหนเรื่อง
ไม่ก็ได้
เก้าเก้าเรื่อง ให้มันออกเก้าเก้าแล้วลูก จักผู้ใดคือเด้ อแม่บอกเรื่อง
ครับ
มึงดูของอยู่ในแปลงมันบ่มีเก่าเก่าเนาะเรื่องเนาะ
การจด การจด
ครับ
มันคือได้มองจังใด แต่ว่าขั้น11 บาท ก็มือกินเรื่อง มือรับพ่อบอกว่าคือเรื่อง
สะ11นี่จะมื้อกินเรียบติปู
คือเรื่อง คือเอ็ดก็มือกินเรื่องคือฮอดบนฮอดร่าง แต่ขั้นมาบอกเก่าเก่าเรื่อง
ครับ
เจ้ามืองง เป็นยังคืองงเรื่อง เพราะว่าในแปลงมันบ่มือ มือคือบอกให้โลกเก่าเก่า
บ่มีครับปู
ให้โลกเก่าเก่าบ่มือแม่บอก
ครับ
แต่ลอตเตอรี่มันมือกับพระเอาไปซื้อครับมือตา
อันนี้6
คือบ่มีผิดกฎหมายนะเรื่อง
สา ครับสาธุสาธุปู
แต่ว่าขั้นออกคือเป็นให้โลกจะมือกินเรียบอะไรอย่างว่า
ออก 11 ไฮโลเจ้ามือกินเรียบ
ไม่รอด แต่ว่าจะเล่นการพนันพอกันยังบอกอยู่ขั้นคือเล่น ไปยึดลอตเตอรี่เขาจัง บ่จับ อยากให้ลูกหลานปลอดภัยกันนี่ว่าอยู่ เข้าใจเนาะ
เข้าใจครับปู
มือคู่มือแรกมือคู่มือมาคืออย่าร้อยนะ อย่าร้อยเลยค่ะต้องหาเรื่องจับมือถูกเนอะ
<laughs>
จะมือถือเรียบนี่ข้ามาออกคลิปอื่นนะ
ครับปู
ไปลูก
จำไว้ บอกแค่ว่ากูกับหัวอือคือการกูจ้างกูบ่ได้เด้อคลิปอื่นกูก็บ่ได้กูจ้างบอกกูบ่ได้ กูก็ไปเรียนเก้าเก้ากูเด้อบอกว่าปลอดภัยว่าใช่มันฉลาดได้บ่เรื่อง
ไปลูก
มันเริ่มฉลาดขึ้นไหมเริ่ม
ครับปู
บอกแค่
แล้ว
ผู้บอกว่าเรียนรถจะรีบอกมันบ่เขือว่าซั่นกูก็เอาพุ่นแล้วคลิปอื่นกูก็บ่ได้เด้อเพราะว่าจะมือกินหมด บอกแค่มันเริ่มหัวดีแล้วเด้อ
อันนี้เด้ อืม
มันเริ่มจะเปิดแค่แล้วก็ยังว่าเนาะ
ครับปู
เป็นเพราะอะไรปู่ตาถึงพูดแต่เป่ากับเบิ้งมือนี่เด้อ มือนี่มันเป็นวันที่11บ่แม่นบ่เรื่อง
ครับปู
ก็บอกให้มันตกมือกันตัวเนาะ
ครับ
เพราะว่าลูกหลานก็อยากร่วมบุญวันที่14บ่มีเงินได้พอว่าซั่นคือมาเฮ็ดต้นเงินเงินทุ่มนั้นก็กินหมดแล้วว่าซั่นวันนี้สิขอใหม่ว่าซั่นเอิ่ม
ครับ
เอาขอไม่ก็คือว่าได้รู้ก็ไปคุยกับผู้รื้อก่อนผู้หลังว่าคือจังว่ากันเนาะ
ครับ
สำหรับวันนี้ปู่ตาก็พูดเล่นพูดหัวไปนั่นแหละเรื่องเบาหัวหัวมวน
ครับ
ผู้ใดจริงจังก็ไปลองเบิ่งผู้ใดบ่จริงจังก็รอก่อนใจเย็นคือ
ครับปู
ใจเย็นเงินอยู่ในกระเป๋าเฮาไม่มีใครเอาได้นอกจากเราสมัครใจแค่นั้นเข้าใจโอเคตามปก
ครับปูครับปู
ไม่มีใครหลอกลวงใครได้ เฮาว่ามันง่วเฮาว่ามันคุ้ยว่ามีใครจูงจมูกได้นอกจากเราสมัครใจเองเข้าใจไหมเอ๊ะ
เข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่การมอมเมา ไม่ใช่การ หลอกลวงผู้ใด ผู้ใดพอใจนะอยากคิดบุญก็คือไม่พอใจก็ไม่ทำบ่มัก ก็คิดถึงคิดจิ้มถึงบ่มักบ่คิดก็คิดบ่คิดถึงคือเดี๋ยวมันใช้ของหลาย กะคิ้วมันก็คิดถึง คันบ่มาเขียนบ่เองก็คิด เขียนบ่เองถึงปั๊บ เนาะ คันบ่มาแตงโมกูใช้อีนางแตงโมมันว่าคือบ้านคือเมืองเขากูฟังบ่ออกคิดถึงปั๊บ แต่ว่าน้องไอ้กูเบิ่งเด้อกับอีน้องนะคะเพราะว่ามันเป็นขาว เป็นขาวงอนยังเรื่อง
แม่นางปู
มันบ่ได้ผัวมันเรื่อง เล็กน้อยทุ่มหนึ่งมันก็ในโอวาทปู่ตานะ
ครับ
ห้ามเด้อห้ามมาหนึ่งเด้อ เด็กน้อยทุ่มหนึ่งมันบ่เป็นชาตื่นช่วยน้ำกับบ่อาบหน้ากับบ่ล้างอีนั่นละชาขาเด็กต้นเท่าฝันเนี่ยโอ้ เขาคืออยู่คือเก่า แกไปคือมาเอาจะมาเอาเด้อมันหนึ่งเขาบ่ปืนเด้อเด้อ อีนั่นไอ้คือกัน มันเขาจะเชื่อเว้นตามบักฮูมันก็ตามบ่ปืนเด้อบ่ได้ดอกผัวนั่น มือแต่ว่ากะเขาบ่คิดถึงเด้อ มืออีนั่งนะค่ะครับอีนั่งไอ้ เขาว่าคิดถึงเขาเบิ่งไว้เรื่อง
ครับ
แต่ว่ายืมเขาก็คิดใหญ่เรื่อง
ครับปู
เบิ่งเทิงเบิ่งเทิงเบิ่งเทิงบ่เบิ่ง กูเบิ่งไอ้พ่อบ่ยืมกูก็รีบผ่าน พ่อพูดตากูชัดกูชัดต้องไว้ เขียนไว้ อันเบิ่งบ่เคยคืออยากกูเคลียร์ข้อมั่งกูบ่เบิ่ง คิดถึงเลย ปั๊บ เฮ็ดเร็วเร็ว
ครับปู
พอฉันเกิดการว่า แต่ว่าช่วงนี้เขาอยากเบิ่งเหมือนกับเรื่อง
ครับ
มันมีคนดังนะเรื่อง
ครับปู
คนดังนั่งหน้าจอมาเรื่อง เฮ็ดพือเวอร์รู้ไหมเรื่อง
ครับ
มากง่ายๆเลยล่ะเรื่อง ถ้าเรื่องอันก็รอเรื่องขอรอหลายๆเรื่อง หน้าจอพอก็เฮ็ดคือหลายเรื่องขายเรื่องเฮ็ดให้มันคมหน้าคมตาพอแล้วเรื่อง
คนคนรอเด็กก็รอเดี๋ยวปู
โอ้ยอันไหนรูปงามๆมันบอกไปใส่ว่าเอาแค่ไปจะขังก็คือว่าจักเบื้อปากเบื้อข้าวมาแค่อือคือกัน มันจะขังบ่ถ้าคืออยู่คุณเขาคือว่าพอเป็นบ้าหรือว่าคือก็เป็นก็คือนะ คืองามๆกลมๆงามๆเลยกับใคร คนรอเสียยี่ห้อมาเดิม มันเปิดแค่ยังไงเว้ย
แล้วบัดนี้คนก็ขอลายเซ็นอยู่แต่เพิ่นแต่เพื่ออยู่ปู่
โอ้ยมากขอได้ขึ้นคอแต่เขียนจะพืชจะพืชเลย
ครับ
พวกเขาหรือว่าช่ำหนาเลย
บ่ซ้ำหน้าเลยปู่
ว่า ผู้นี้มากพอกับเขียนอันได้เส้นหนึ่งอู้ตาเสียงมาเริ่ม
ครับ
เขียนให้เป็นเงินกับเป็นเขียนให้เป็นทองกับเป็น
ยิ้มกับใจเองก็มีผู้ใดมาขอลายเซ็นอยู่ปู่บ่คือปู่
โอ้ ยเขางานไก่คือเขาทำทายิ้มคือทั้งยิ้มทั้งเบือเขาทำทาบือคือเรื่องทั้งเบือปาก เขาเสียแบบเสียอีกแล้ว นี่คือชูนี่คือลูกไม่คู่ เขาว่ากูคือเดือดนะ ข้อกับใครว่าแข่ง ว่าชานว่าเรื่อง นี่คือลูกไผ่ไม่คู่ ว่าชาน มันรู้เรื่อง
ครับ
ช่วงหมากรุ่นรถตลาด แต่ว่ากูหนึ่งว่ามือไผ่เบื่อหรอก
ครับ
แต่ว่ายางไปตลาดเบื่อเรื่อง
เบียร์ที่ปู่
ทุบเทียบพร้อมเริ่ม นี่ทุบเบื่อเบื่อนี่แหละบอกคือลูกไม่คู่ของ เนี่ยลูกไผ่เพิ่งเนี่ยอีนี่ไงที่หวงผัวค่ะค่ะว้าวที่มันหวงผัวว่าใช่ หวงผัวคืออย่างนี้ บอกแค่อีกเดี๋ยวบางคนบ่ได้
เออ
อันผัวตู่โร ว่าฉันเขาเอาขวัญน่ะเรื่อง
ครับปู่
กูบ่มาแค่เคยมันบอกอันนี้นะว่าฉัน แต่ว่ากูก็คือทับข้าไปถามเรื่องมัน มันเขากันหรือว่าเขากูก็โอ้มันทับเป่าน้ำมัน ไปก็คือเรื่อง
ครับปู่
แต่ว่าบัดเขาว่าคนยืมอีกเรื่องบัด
บ่วางได้ปู่
ยืมแบบฟังบ่
อยากฟังอยู่ครับ
เสียค่าค่าย บ่มีค่าค่าย อันนี้ผ่านมาทางช่องไอเนาะ นั่งกับป่าจิรพัฒน์ทวีโชคดวงใจพึ่งนภาราคือนกนภาอภิญญาธุรดีปียวันเพิงตา นั่งเพื่อนกันย่าพึ่งผ้ามือโคกมือรามือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวย บ่เบาน้ำหมด
ปูจ้ะ
รู้ละ บ่รวยก็จ้างกับบ่มี อันนี้เอฟคือผ่านมาข้างของไอ้ นั่งนะ นางรัตนาการบอก อ่ะหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงนามมือคุณมือ อาทิตยาทะวงขาพร้อมกับปิงแก้วเนาะ อ่ะ มือโคกมือราบมือโคกมือหมานแล้วก็ดู
บ่จ้ะ
เหมือนจะไปกินน้ำบักผ้ามันก็
ครับ
ยิ้มจะปู
เดี๋ยวว่าคือกัน คือกันก็ขวนคือว่าให้ฟังว่า
สองจาน
เขาทวงยืมว่าจังไงไปกินน้ำบักพร้าวกินก็คนนั้น
สองจาน ขึ้นแล้วขึ้นไปแล้ว
ครับ
บ่จะรอเรื่อง
รอ
คนว่าขวัญมันจะฟังอยู่บ่เรื่อง
บ่อันขึ้นสองจาน
บ่อยากฟังนะครับแต่เพิ่นเว้าขวัญถือว่าเพิ่นคิดฮอดอยู่เด้ปู่
เงียบ
ครับ
อยากฟังคนวิพากษ์วิจารณ์เจ้าของมา นั่งคันให้ยืมก่อน ยืมขอกราบคารวะปู่ตาและปู่คือพวกเขาเรียกคือ997เรียกคือ997ปู่ตาเขาน้องยืมว่ายังไงยืมเขาว่ายังงองยืม
ครับปู่
โอ้ยนี่คือบักยืม หัวอีนั่งแตงโม ป้าน แม่อีไอ้นั่นคือ ให้ทับข้าวนั่นบอก ป้าเดี๋ยวนี้เขารำช้ำเนาะ แต่คือนะมันแกบักโม่เนาบัก มันทำชาเบาเด้อบักยืมมันว่าแดงมืดว่าซั่น หวานกับหวานพาออกขาวจากผ้า หานังวยกระเดียดหานังวยกับบ่เดียด ป้าดมันคือรำช้ำแต่มันไปนอกได้ละบักอันนี้จะเข้าน่ะ โอ้ไปนอกกับบ่ได้หยังบ่ได้หยังบ่ได้หยัง ถามก่อนเนี่ยถามก่อนเนี่ยใกล้บ้านบ้านบ้านอยู่ใกล้กัน บ้านอยู่ใกล้กัน เขาว่าน่ะถามคนมันบ่มีหยังจะกี้น่ะ เขาทุกข์เขาสิตาย แต่พวกคณะเรียนนาจำเราความมันไปนอกมันขี่รถพ่วงเลย มันขายอยู่ข้างทางครับ อีของหวนน่ะ เรื่อง เบ้ามาขวัญไม่คู่ไหม ก็คือขายอยู่ข้างวัด แม่คู่นั่นคือกับปีมันขาย กูเห็นกูเห็นกูได้คือน่ะนายเล่ๆนั่นน่ะแม่คู่ มึงมาเห็นจิพูนอ้วน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราเลี้ยงขึ้นมาท่าน แต่พันมือปูมาอยู่นั่น นั่นน่ะเมียบักเทียมนั่นน่ะอีขายแตงโมใกล้ๆกันกับแม่คู่น่ะ ขายอยู่ข้างทางน่ะ แตงโมคนเบาอีหลี ได้ละคุณจะทำมาหากินรอด่วน
ครับ
น่าเห็นไหม
ครับปู่
ทุกคนจะสำเร็จ จะราบรื่นเหมือนดอกกุหลาบบ่ได้ดอกเรื่อง
ครับ
เพราะว่าทุกคนต้องทำมาหากิน อดีตไม่สำคัญปัจจุบันสำคัญกว่าถูกต้องไหมเยี่ยม
ถูกต้องแล้วครับ
เอาคนก็ต้องทำงานมันจะมีเงิน
ครับปู่
ขายของก็ไม่ใช่สิ่งที่เสียหายไม่ได้ไปปล้นไปจี้ใครได้เลยแม่นว่าอะไรเยี่ยม
แม่นอยู่ครับ
ขายบักโม่ก็เอาเงินได้ไปซื้อมาขาย
แม่นอยู่ครับ
แม่คู่ขายปีงมันขายข้าวโพดก็เอาเงินได้ไปซื้อมาปีงขาย ทำให้ลูกร้าน ได้เป็นบทเรียน การใช้ชีวิตแม่นบ่เยี่ยม
ครับปู่
ไม่มีใครโปรยด้วยดอกกุหลาบบ่มีไผสีดำสีรวยเกิดมาโดดดอกเยี่ยม
ครับปู่
ทุกคนมีอดีตเนาะ ทุกคนมีห้อยตีนห้อยมือหมด ก่อนเฮาถึงงานก้าวไปมันก็ต้องมีห้อยละเยี่ยม
ครับ
ทุกคนมีรอย รอยร้าวรอยแตกเพียงแต่ปัจจุบันเราจะทำยังไง ให้ชีวิตเราดีขึ้นเฮาสิจะ ปฏิบัติตัวจังได เฮ็ดแล้ว บ่ได้ไปเบียดเบียนไผเฮ็ดแล้วบ่ได้ไปเดือดร้อนไผแม่นบ่ยืม
ครับปู่
ทำไปเถอะ ถามว่ายิ้มกับแตงโมเขาก็คือถูกต้องนะ ไม่มีปัญหาทุกคนเกิดมาล้วนแต่มีกรรมเป็นของตัวเองแต่เราจะแก้กรรมแบบไหน คือการสร้างบุญ คือการฝึกจิตฝึกใจฝึกอารมณ์ ฝึกเป็นผู้ให้ไม่ใช่ฝึกแต่เป็นคนเอาเข้าใจยัง
ครับปู่
รู้จักเสียสละรู้จักกินรู้จักทานรู้จัก ให้คนบ้างบ่มันมือจะถึงมาเอาเข้าใจ
ครับปู่
คนเราจะได้ก็ต้องเป็นผู้ให้ก่อนเข้าใจยัง
ครับ
อยู่กับข้าถือทำค้อนใจผู้แต่ไม่ใช่เรื่องการบอกหวัน
ครับ
เรื่องจะฟังอยู่มือกระแตงอยู่ เขาเบาเรื่อยๆว่าเรื่อง แกบอกแกบ่เบาอะไรเรื่อง แกบอกแกคนบ่เบาหลายปานนั้นหรอก
เพิ่น
แกบอกเขาบ่ฆ่ามาเรื่องแต่ว่าคนมาเขาอยากฆ่ายืมบ่ล่ะ
ครับปู่ ครับ
เขาอยากบอกว่ายืมว่าคู่มือคุณเขาบอกแค่อื่น เขาขิวมาเลย คือปั่นคือเกิดว่าคุณบอกเชื่ออื่น ว่าจะคือกันนี่คือชู มันบานหน่วงหรือเปล่า มันมาเหมาก๋วยเตี๋ยวกูเชื่อนั่นคือ เสียบ่เสียมันก็ ขายมันรู้ ว่าจะคืออะไรเรื่อง
ครับปู่
โอ้ร้านสารพัดเดี๋ยวบอกแค่อื่นเดี๋ยวฟังเดี๋ยวแจ้งขันมามือ เอาแค่นี้เนาะ
ครับปู่
เอามือเครื่องมือเรามือเครื่องมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
ค่ะ สวัสดีค่ะ แตงโมกราบสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่11แล้วเนาะค่ะ เป็นมื้อวันเป่าค่ะ แต่ว่าแนวทางเฮาสิเป่าบ่เฮาก็มาฟังคำเว้าคำจาของปู่เนาะค่ะ ที่แตงโมจะเอามาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ติดตามได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ FC ท่านใดบ่มักเฮาก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะ FC ท่านใดมักก็จังตามจังกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ค่ะ จะบ่ได้พลาดช็อตเด็ดๆตัวเลขดังๆจากปู่ตาเฮาเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ค่ะ ปู่บอกให้ยิ้มเนาะค่ะจำไว้เด้อค่ะ แนวทางเนาะค่ะ11ค่ะ ปู่ย้ำเนาะค่ะมื้อนี้มาแปลกๆค่ะ มี11เนาะค่ะ เฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ถ้าออก11ปู่บอกว่า เจ้ามือกินเรียบค่ะ แต่ว่า ถ้าออก99เจ้ามืองงว่าซั่นว่าเฮาก็ฟังเอาพิจารณาเอาเนาะค่ะสำหรับแนวทางของปู่ตาเฮาค่ะ ค่ะ ที่ปู่เฮาเว้าอยู่มื้อนี้เนาะค่ะ ก็จะมีอยู่แต่เป่าเนาะค่ะ มื้อนี้ปู่เฮาจะย้ำเป่าเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะ แตงโมก็สิมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาส่ำนี้เนาะค่ะ ค่ะ FC ท่านใดบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยค่ะ เข้ามาติดตามเข้ามารับชม แตงโมพารวยแล้วให้ร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวค่ะ บ่ว่า FC เฮาท่านใดเนาะค่ะ จะไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวใดค่ะ ให้มีตั้งแต่รางวัลทุกทุกใบทุกๆแผ่นเนาะค่ะ โชคหมานและร่ำรวยเนาะค่ะ แตงโมขอกราบสวัสดีค่ะ